กศน.ตำบลบ้านพระ ขอนำเสนอข้อมูลในการคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบ้านพระ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ภายใต้การบริหารงานของ นายสมบูรณ์เหล่าวงศ์วัฒนา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี บุคลากร กศน.ตำบลบ้านพระ ประกอบด้วย นางสาวชุติการบุญคิด บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นางสาวสุภาวดีอินทพันธ์ ครูอาสาสมัคร นางพัชรีเปื้องกลาง ครูกศน.ตำบลบ้านพระ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลบ้านพระ มีจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ หรือ ดี เอ็ม ไอ เอส มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อสร้างอาชีพและแนวทางการแก้ไขปัญหาในอาชีพหลัก จนสามารถพัฒนาเป็นอาชีพเสริมได้ แผนโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน กศน.ตำบลบ้านพระ นำข้อมูลที่ได้จากการเข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน เข้าสู่แผนการปฏิบัติการ กศน.ตำบลบ้านพระ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดทำหลักสูตรอาชีพต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านพระ ได้นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอด จนเกิดอาชีพเสริมสร้างรายได้ มีการติดตาม ประเมินผล และข้อเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานตามแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลบ้านพระ มีผู้เข้าเรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบสอง คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบหก คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบหก คน มีผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผู้เรียนเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย
กศน.ตำบลบ้านพระ มีนักศึกษาที่เป็นแบบอย่าง เป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการขยายผลจิตอาสา กิจกรรมประกวดขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน.ชาเลนจ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงาน กศน.ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประเทศ ได้แก่นางสาวชนาภรณ์ ฉ่ำชื่น นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
กศน.ตำบลบ้านพระ มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายทั้ง สี่ กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กศน.ตำบลบ้านพระ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านผ่านการวาดรูประบายสี การทำพวงมโหตร และส่งเสริมการอ่านผ่านการร้องคาราโอเกะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลบ้านพระ มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมโครงการอบรมประชุมประชาคมระดับตำบล เป็นคณะทำงานบูรณาการสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งตำบลบ้านพระ กศน.ตำบลบ้านพระ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดการคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับจังหวัด
ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in
กศน.ตำบลบ้านพระ มีอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของ กศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต ไวไฟ เป็นจุดเช็คอิน มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลบ้านพระ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง เช่น หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม และการตัดเย็บผลิตภัณฑ์ จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบ้านพระ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน โดยมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดการเรียนรู้ ร่วมนิเทศ ร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีอาสาสมัครกศน.ตำบล ส่งเสริมการอ่าน สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศาลานเรศวร เป็นต้น ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลบ้านพระ นำรหัส คิว อาร์ Code มาเป็นนวัตกรรมประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต